หมากโชว์หวานชมคิมเบอร์ลี่สวยออกสื่อทำแฟนๆแห่แซวความคลั่งรัก ขยันสาดโมเมนต์หวานให้เหล่าคนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันเรื่อยๆเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับคู่รักว่าที่บ่าวสาวอย่างหมากปริญสุภารัตน์และคิมเบอร์ลี่แอนโวเทมัสที่แม้ว่าจะเปิดโหมดเซอร์ไพรส์สวมแหวนเพชรเม็ดงามขอแต่งงานกันไปแล้ว คู่นี้ก็ไม่วายเสิร์ฟช็อตหวานๆมาให้แฟนๆได้ฟินจิกหมอนอยู่ตลอด อย่างล่าสุดหมากคิมก็ได้ควงแขนกันไปกินซูชิแบบหวานมุ้งมิ้ง แถมยังผลัดกันลงรูปอวดโมเมนต์สวีทให้แฟนๆได้ฟินผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยทางด้านหนุ่มหมากที่นอกจากจะปล่อยช็อตแอบถ่ายว่าที่เจ้าสาวคนสวยแล้วก็ยังไม่วายแปะแคปชั่นชมเปาะเบาๆ แต่ทำเอาเหล่า FC เขินแทนสนั่นว่าแฟนสวยครับ พร้อมกับแปะอีโมจิหัวใจสีแดงต่อท้าย ขณะที่ทางด้านสาวคิมนั้นก็ได้เขียนแคปชั่นบอกว่า Sushi Therapy